สวัสดีจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม234บารมีบอมีปันสวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น50 บาทเนาะ3ต้นจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรอะไร เบอร์โทรด้านนี้เลย0649310997เดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์สาวสวยๆสวยๆน้องก้อยรับสายและตอบแชทไลน์นะครับผมบอนสีบอนด่างบอนป้ายไม้ใหม่ไม้เก่าไม้แรแจ่มๆจริงๆสวยๆ234บารมีบอนจ้าเริ่มมาที่นี่เลยครับพี่บัวสวรรค์บันสวัวแห่บัวสวรรค์ครับผมสวยๆครับพี่ปลายกลมหน้าชมพูชมพูสวยหวาน100 บาทจ้ะ ไม้ทุกต้นอยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะครับพี่ไม่มีไม้เล็กกระถาง3 4นะครับพี่มีแต่ไม้ไซส์ 5.5 นิ้ว และเดี๋ยวต้นไหนกระถาง8เดี๋ยวผมแจ้งทีนะครับผมอ่ะตัวนี้ 5.5 นิ้วบัวสวรรค์100 บาทต้นที่1ครับพี่ต้นที่1นะครับผมแจ่มๆเลยจ้าต้นที่2ที่2ครับพี่บัวสวรรค์ต้นที่2จากร้อยเดียวเช่นกันครับพี่100 บาทบัวสวรรค์ ต้นที่2ครับผมต้นที่2เนาะด้านนี้ดาราจ้ะดารานพรัตน์ครับผมสวยๆเลยจ้ะนี่เลยป้ายแจ่มป้ายเล็กป้ายจึ้ง ใบเบี้ยใบร่างยังอยู่เลยครับพี่นี่เลยจ้ะ100 บาทจ้ะดารานพรัตน์ 5.5 นิ้วฟูฟูล้นๆพี่เอาไปยกลงแปดได้เลยนะไซส์นี้ครับพี่อุ้มลงแปดได้เรียบร้อยแล้วจ้ะ100 บาทดารานพรัตน์จ้ะด้านข้างกันนี้อ่ะไม้เหลืองไม้แรกกันหน่อยครับพี่นี่เลยหน้าแดงเหลืองทองของแท้ทองสยามไซส์ล้น 5.5 นิ้วฟูฟูครับพี่นี่เลยจ้ะ 5.5 นิ้วล้นจัดหลอดใหม่มาแล้วด้วย300 บาทจ้ะทองสยามหน้าสวยต้นนี้ครับพี่นี่เลยหน้าแดงเหลืองทองของแท้นี่เลยจ้า ด้านใน มีต้นนี้ วิมาดินครับพี่วิมาดินนี้เลยจ้ะ สวยๆเขียวตัดชมพูเข้มครับพี่วิมาดิน100 บาทสวยๆแจ่มๆจึ้งๆครับพี่ต้นที่1นะต้นที่1ครับพี่ 5.5 นิ้วรถฟูหลอดใหม่มาแล้ววิมาดินร้อยเดียวต้นที่1วิมาดิน100 บาทต้นที่2ครับพี่โอ้โหใบใหม่ล่าสุดใบนี้ครับพี่ชมพูแป้นออกมาเลยครับพี่100 บาทต้นที่2ครับพี่วิมานดินเนาะต้นนี้นี่เลยจ้ะ สวยๆใบใหม่แจ่มแจ่มเลย มานี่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 ไม่ใช่มานี่ <laughs> มานี่มานี่ร้อมเพชรครับพี่หน้าแผงนะนี่เลยชมพูหวานฉ่ำครับพี่อันนี้หน้าแผงนี่เลยเขียวตัดด่างชมพูสวยๆ100 บาทครับพี่มานี่ร้อมเพชรแผงต้นที่1ครับพี่ต้นที่1นี่จ้ะด้านข้างเนาะฟูฟูร้น 5.5 ยกลง8ได้เลยต้นที่1ก่อนแล้วกันครับพี่มีด้านในอีก2ต้น2ต้น2ต้นเฮ้ยบัวสวรรค์อันต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้นี่ล่ะ มานี่ร้อมเพชร100 บาทครับพี่หน้าแผงเด้อสวยๆ100 บาทต้นที่2ต้นที่2โอ้โหไซส์นี้ผมบอกเลยผมยกมา12,000ครับพี่สมัยนั้น <laughs> 12,000ฟอร์มประมาณนี้อันนี้100 บาทต้นที่2ครับพี่มานีร้อมเพชรสวยๆครับพี่เนาะเราอย่ามองที่ราคามองที่ความสวยของหน้าไม้ก็แล้วกันครับพี่นี่แหละตามยุคตามเวลา นี่เนาะ แล้วก็ต้นนี้ครับพี่มานีร้อมเพชรครับพี่ต้นที่3 100 บาท100 บาทอันนี้ฮับเคิงฮับเคิงนี่ใบใหม่นี่เลยจ้ะมีตรงเป๊ะตรงเป๊ะ ฮับเคิงมณีล้อมเพชร100 บาทต้นที่3ครับพี่ต้นที่3ใบนี้ไม่ใช่ด่างเหลืองนะพี่อันนี้ใบเบี้ยใบล่างเขาจะทิ้งครับพี่จะทิ้งใบนะ <laughs> ไม่ได้ด่างขาวเหลืองทองนะน้องจะทิ้งใบน้องจะทิ้งใบ เดี๋ยวหาเอ้ยใบล่างมันสีแปลกๆส่งมาให้พี่ไม่เห็นมีเพราะว่าน้องจะทิ้งใบนะพี่กว่าจะไปผมก็ใบก็หลุดออกพอดีเนาะต้นนี้ น้ำมังนนน้ำมังนนโอ้โหสวยจังเลยต้นใหญ่ใหญ่อันนี้เป็นหน้าดั้งเดิมนะพี่หน้าดั้งเดิม original เลยน้ำมังนนหน้าชมพูหวานฉ่ำฮาร์ฟครึ่ง เดี๋ยวโตเขาจะเปิดเหลืองทองอันนี้ไซส์ใหญ่ต้นโตเลยผมให้100 เดียวแล้วกันพี่100 บาทเนาะ น้ำมังนนหน้าดั้งเดิม original ครับพี่100 บาทครับพี่ต้นใหญ่ๆไซส์เบอร์เริ่มเบอร์เริ่มหน้าสวยๆจ้ะหน้าดั้งเดิมดั้งเดิมน้ำมังนนสวยจัดเลยต้นนี้นะ และต้นนี้ครับผม เป็นไงครับพี่สว่างไหมมองโดยรอบข้างแล้วต้นนี้สว่างจริงๆเลยน้องชื่อเขียวเหลืองเลมอนนะฮะพี่นี่เลยตัดเม็ดขาวแดงนี่ใบสีแบบสดสว่างสว่าง200 บาทครับพี่ เขียวเหลืองเลมอนไม้ของทางสวนครับพี่สว่างจ้ายิ่งแดดจัดนี่คือแบบว่าเอาเป็นว่าพี่เดินผ่านถ้ามีตู้นะพี่ไว้ในตู้เนี่ยเด่นเลยต้นนี้ <laughs> เดินผ่านนี่สีเด่นเลยเขียวเหลืองเลมอน200 บาทกระถาง 5.5 นิ้วจะฝากไว้ด้วยครับพี่ไม้สวยๆสีสว่างสว่างครับพี่ และขยับมาที่ด้านนี้ลูกไม้ด่างหน่อยละกันลูกไม้ด่างนี่เลยด่างเสถียรด่างแบบว่าด่างตรงเป๊ะฮาร์ฟครึ่งฮาร์ฟครึ่งเม็ดแดงสีสดครับพี่ลูกไม้ด่างสวยๆไปด้วยผ่าครับพี่หลอดใหม่โอเคเปิดเหลืองซะด้วยหลอดใหม่เปิดเหลืองครับพี่ หลอดใหม่เปิดด่างเหลืองนะ200 บาทครับพี่ลูกไม้ด่างด่างสวยฮาร์ฟครึ่งเม็ดแดงตัดกันแจ่มแจ่มจ้ะลูกไม้ด่าง200 บาทครับผม มากันที่ต้นนี้ มงคลครับพี่มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยเฮ้ยไม่ใช่มงคลจักรวาล มงคลจักรวาลครับพี่สีสวยสดใสไม้ด่างหลากสีนี่เลยจ้ะ นี่เลยเขาจะมีแบบชมพูมีแบบว่าความขาวมีแล้วก็มีความเหลืองนะพี่แล้วแต่ใบแต่จะเปิดมานะต้นนี้400 บาทครับพี่มงคล จักรวาลสวยๆเลยครับผมไม้สวยน่าเก็บไม้แรจำนวนน้อยอีกหนึ่งต้นนะครับพี่น่าเก็บมากต้นนี้มงคล จักรวาลจ้ะ400 บาทสวยๆเลยและใบกลม ด่างเหลืองครับพี่หยกจักรพรรดิต้นนี้เลยสวยๆใบกลมบล็อกนี่เลยครับพี่ด่างเหลืองทองครับพี่ สะดือแดงนี่เลยจ้ะ300 บาทครับพี่หยกจักรพรรดิด้านข้างครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตนะไซส์ใหญ่ต้นโตนี่เลย 5.5 นิ้วร้นล้นใบกลมมากใบกลมมากหยกจักรพรรดินี่เลยด่างเหลืองทองสวยๆจ้ามีหลวงพ่อพูนต้นนี้กัดสีสวยแล้วครับพี่หลวงพ่อพูนใหญ่เลยใหญ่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 กัดชมพูชมพูมาสวยแล้วแบบนี้แบบนี้จ้ะนี่เลยจ้ะหลวงพ่อพูน100 เดียวครับพี่100 บาทเลยต้นนี้ครับพี่กัดชมพูสวยแล้วไซส์ใหญ่ล้น 5.5 มาก100 เดียวจ้ะหลวงพ่อพูนเด้อ มากันที่ต้นนี้ครับพี่ศิลาหุ้มทองครับพี่หน้าทองชมพูครับพี่มีขาวปนกระจายกระจายด้วยขาวชมพูเหลืองทองครับพี่ศิลาหุ้มทองหน้าสวยออกแดดกันนิดหน่อยนี่สวยๆเลยครับพี่กระถาง 5.5 นิ้วหลอดใหม่มาแล้วด้วยศิลาหุ้มทองหน้าสวยต้นนี้ขอ200 บาทครับพี่สวยๆเลยหลากสีมาก ขาว ชมพูเหลืองทองฮาร์ปครึ่งซะด้วยต้นนี้200 บาทศิลาหุ้มทองสวยหลอดใหม่ไม่ต้องสืบครับพี่รับประกันความด่างให้เลยนี่เลยด่างมาตั้งแต่ในหลอดเลยนะพี่สำหรับศิลาหุ้มทองต้นนี้เนาะมากันที่ต้นนี้ราศี สิงห์ครับพี่ราศีสิงห์หนึ่งในตับ12ราศีสวยๆราศีสิงห์นะครับพี่ต้นนี้250 บาทจ้ะด่างขาวโบบะโบบะสวยๆเลยด่างทุกใบนะพี่ไม่มีหลุดเลยกาบเกิบแข้งเครื่องอยู่ครบสำหรับใครที่เกิดราศีสิงห์หรือไม่ได้เกิดราศีสิงห์ก็เลี้ยงได้ครับพี่ต้นนี้นะ250 บาทสวยๆแล้วจ้าบัวสวรรค์เจอ1ต้นผมขึ้นไปแล้ว2ต้นอ่ะต้นนี้ บัวสวรรค์100 บาทต้นที่3จ้ะพี่ใบกลมชมพูชมพูสวยเช่นกันหลอดใหม่ก็มาแล้วบัวสวรรค์ต้นนี้ล้น 5.5 นะพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตบัวสวรรค์ต้นที่3และต้นนี้ เดี๋ยวนะผม ขออนุญาต รัตนรุ่งเรืองสวยๆครับพี่ด่างสวยฮาร์ปเคิงฮาร์ปครึ่งเลยรุ่งเรืองขอ150 บาทครับพี่รัตนรุ่งเรืองเนาะต้นนี้สวยฮาร์ปครึ่งครับพี่ไม้ทำยากเพราะว่ารุ่งเรืองอ่ะผมหาไม่ค่อยจะได้ด่างเท่าไหร่ครับพี่เขียวซะเยอะเนาะนี่เลยจ้ะ150 บาทแล้วกันครับพี่ต้นนี้รัตนรุ่งเรืองด่างฮาร์ปครึ่งสวยๆนะครับผมนี่เลยจ้ะ ตรงเป๊ะตรงเป๊ะตรงเป๊ะต้นนี้ หลวงตาไซส์ใหญ่ครับพี่ใบใหม่ล่าสุดใบนี้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่เบอร์เริ่มเลยนี่เลยหลวงตาเมืองใหญ่มากครับพี่ขอ150 บาทต้นนี้ใบใหม่ด่างสวยๆต้นนี้จ้ะนี่เลยหลวงตาเมืองครับพี่ใหญ่เบิ่มเบิ่ม ล้นกระถาง8อะพี่ยกลง10เลยละกัน <laughs> ต้นนี้อยู่ในกระถาง 5.5 นะครับพี่แต่ใหญ่มากใหญ่มากขอ150 บาทแล้วครับต้นนี้ใหญ่และสวยใบใหม่เปิดแจ่มเลยมากันที่มหาชัย มหาชัยต้นนี้ครับพี่สวยๆเขียวตัดแดง100 บาทครับผมมหาชัย100 บาท100 บาทสวยสวยเลยจ้า100 เดียวต้นที่1แล้วกันแล้วก็มีต้นนี้ต้นหนึ่งนะครับมหาชัย100 บาทต้นที่2ครับพี่ มหาชัย100 บาทต้นที่2เนาะนี่เลย สวยๆเช่นกันหลอดใหม่ก็มาแล้วนะครับผม เขียวตัดแดงสวยแจ่มจึ้ง น้ำเมืองนนท์หน้าแผงครับพี่เขียวตัดชมพูหวานฉ่ำมีเปิดใบใหม่เอ้ยเปิดหน้าเหลืองทองมาด้วยน้ำเมืองนนท์หน้าแผงครับพี่ต้นนี้100 บาทจ้ะสวยๆเลยน้ำเมืองนนท์แผง 5.5 นิ้วใบนี้ก็หาบครึ่งกันเลยทีเดียวเชียวหันแนวจัดไปครับพี่100 เดียวสวยๆและผมมีม้านีล้อมเพชรอันนี้เป็นหน้าดั้งเดิมนะพี่มณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิมไซส์ใหญ่ด้วยนี่เลยไซส์ใหญ่ต้นโตหน้าดั้งเดิม original ออกแดดนี่เลยครับพี่เขาจะเป็นแบบว่า ด่างชมพูนะพี่พื้นใบออกน้ำตาลเนาะเขียวน้ำตาลตัดด่างชมพูหน้าเดิม original ไซส์ใหญ่นะขอ150 บาทครับพี่150 บาท มณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิม original ไซส์ใหญ่ต้นโต150 บาทสวยๆกันตรงนี้จ้านี่เลยนี่เลย นี่ มากันที่ด้านข้างนี้ ต้นนี้ครับผมกริดอสูรครับพี่ใบ หอกสวยดำแดงเข้มสวยดุดันไม่เกรงใจใครนี่เลยจ้ะกริดอสูร200 บาทจ้ะพี่ 5.5 นิ้วล้นฟูใบบันเงาพี่ดูเห็นไหมอันนี้เจอแดดนะไม่เจอแดดนะ ใบมันเงาไม่ได้มีแบบน้ำยาอะไรพ่นนะพี่อันนี้คือใบมันเงาโดยธรรมชาติของเขาเองนะครับสำหรับไม้ต้นนี้เนาะกริดอสูรครับพี่200 บาทสวยๆเลยจ้า วางก่อนมีเจ้าปอครับพี่ใบกลมบล็อกเจ้าปอแก้วด่างปลาคราฟครับพี่100 บาทจ้ะ สวยๆเลยต้นนี้ใบกลมมากนี่เลยหลอดใหม่มาแล้วเบอร์เรอร์อ้วนตุ๊บตับกันเลยทีเดียวเชียวนี่เลยเจ้าปอแก้วน่าสวย100 บาทครับผม ร้น 5.5 ฟูสวยๆเลยครับพี่ต้นนี้สำหรับต้นนี้นี่เลยจากฟอร์มเต็มก่อนให้ดูใกล้ๆครับพี่ เหลืองส้มทองต้นนี้ชื่อว่าพลักหน้าทองนะพี่สวยมากสวยมากนี่เลยออกแดดหน่อยนี่โอ้ยมันช่างจ้าซะเหลือเกินครับพี่ สวยจัดต้นนี้พลักหน้าทอง300 บาทครับพี่สวยๆไม้ส้มเหลืองทองนะครับผมแบบนี้แบบนี้จ้านี่เลยออกแดดสวยมากพลักหน้าทอง300 บาท 5.5 นิ้วล้นฟูครับพี่พร้อมยกลง8อุ้มลง10ได้เลยสวยจริงๆจริงๆต้นนี้นะครับผมและศิลาเจออีกหนึ่งต้นอันนี้สวยหลากสีเลยพี่ฉายาไม้พันหน้าครับผมผมยกออกมาให้ดูดีกว่าเจอแดดแล้วสวยมากผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งใช่ไหมต้นนี้ศิลาหุ้มทองครับพี่200 บาทต้นที่2ให้พี่ๆดูหน่อยครับพี่ว่าสีไหนบ้างผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันเพราะพี่ดูเยอะมากอย่างใบนี้ <laughs> หลากสีหลากสันซะเหลือเกินครับพี่ศิลาหุ้มทอง200 บาทต้นที่2ครับพี่นี่ใบใหม่ล่าสุดกำลังกลาง มีความแบบแดงแดงแดงตัดมาเข้มๆเลยเนาะ200 บาทต้นที่2ครับพี่ศิลาหุ้มทองและไม้ใหม่ครับผมดาราลินครับพี่เป็นดารา ผ่าแผงครับพี่แผงด่างแผงด่างนี่เลย จะมีความแบบว่าพื้นไม้เขียวตัดแดงเข้มๆครับพี่แล้วก็ด่างขาวมาอีกทีอย่างเช่นใบนี้เห็นไหมฮาฟครึ่งเลยครับพี่นี่เลย ไม้สวยหลากสีดาราลินครับพี่ต้นนี้700 บาทกระถาง6 นิ้วล้นนะพี่ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่6 นิ้วล้นด่างสวยๆครับผมดาราลินครับพี่700 บาทสวยๆเลยจ้ะนี่เลยจ้ะไม้ใหม่ไม้แลดาราเป็นดาราใหม่ล่าสุดเลยครับพี่ตัวนี้เนาะนี่เลยแผงปกติดาราเขาจะป้ายใช่ไหมอันนี้คือเป็นดาราผ่าแผงด่างครับพี่ดาราลินเดอร์700 บาท6 นิ้วล้นๆสวยๆและด้านในไม้เหลืองผมยกให้ดูครับผมนี่เลยจ้ะ เกสรภูมิรินครับพี่ 5.5 นิ้วพร้อมมากพร้อมที่จะขึ้นกระถาง8 นิ้วครับพี่นี่เลยหลอดใหม่ล่าสุดด่างเหลืองทองสวยออกมาเลยครับพี่สะดือแดงเข้มแจ่มชัดต้นนี้ 1,000 บาทครับพี่ เกสรภูมิริน 1,000 ไซส์ฟู 5.5 พร้อมยกลงกระถาง8 นิ้ว8 นิ้วจ้ะนี่เลยสวยๆเลยจ้าออกแดดหน่อยไหมนี่สว่างจ้ากันเลยครับพี่เหมือนใครมาเปิดไฟ <laughs> จ้ายิงกันหลอดซีนอนซะอีกว่ากันไปครับผมต้นนี้ครับผม แม่ฟ้าหลวงครับพี่สวยสวยครับพี่อันนี้ออกแนวละมุนละมุนนะออกแนวละมุนละมุนแม่ฟ้าหลวงตัวนี้กระถาง 5.5 นิ้วครับพี่300 บาทจ้ะนี่เลยออกแนวแบบว่าละมุนละมุนหน้าหวานๆผมก็มีนะเดี๋ยวมุมตู้ฝั่งนู้นเดี๋ยวขึ้นให้ดูครับพี่อ่ะต้นนี้แม่ฟ้าหลวง300 บาทต้นที่1ขึ้นต้นที่1ไว้ก่อนเพราะว่ามีมุมตู้อีกต้นหนึ่งครับพี่อ่ะนะนี่เลยสวยๆกับกระถาง6 นิ้วหน้าหวานละมุนนะครับผม เนี่ย300ต้นที่1แล้วก็มีอันนี้ไซส์8นะพี่ไซส์8สยามนฤมิตต้นใหญ่ไซส์กระถาง8 นิ้วด้านข้างครับผมนี่เลยครับพี่ ยกได้ไหมได้อยู่นะ ใหญ่ๆ8 นิ้วหลอดใหม่มาแล้วครับพี่หลอดเบอร์เลอร์เบอร์เลอร์มาเลยครับผมสยามนฤมิตกระถาง8 นิ้วไซส์ใหญ่แม่พัน 1,200 บาทจ้ะพี่ตัวนี้นี่เลยป้ายสวยป้ายแจ่มป้ายลึกมากครับพี่สยาม นฤมิตครับพี่ต้องมีนะคือแบบว่าเป็น rare อมตะจริงๆครับพี่ตัวนี้ 1,200 ไซส์8ยกใหญ่เลยล้นกระถาง8 นิ้วครับผมสยามนฤมิตจ้าสวยๆเลยมากันที่ด้านข้างนี้ครับผมเดี๋ยวนะผมเขียนนี่ก่อน สักครู่ ต้นนี้ ริมนภาครับพี่หน้าหวานสวยสวยครับผมนี่เลยจ้ะแจ่มแจ่มแรมแรมริมนภาครับพี่หวานมาก นี่เลยครับพี่ไม้ใหม่ใบออกกลมนะพี่เหรอออกกลมด่างชมพูจ้ะพื้นใบเขียวเม็ดขาว500 บาทจากกระถาง 5.5 นิ้วริมนภาสวยๆออกแดดหน่อยจะดีกว่านี่เลยครับพี่ช่ำๆครับพี่ชมพูหวานเจี๊ยบ500 บาทริมนภามีต้นเดียวนะครับพี่ น่าจะหมดรุ่นแล้วหมดสุดท้ายของสวนได้มาไม่กี่ต้นครับพี่ผ่านมาได้ไม่กี่ต้นต้นนี้น้องโรสครับพี่หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบใบใหม่ล่าสุดใบนี้เลยครับพี่นี่เลยจ้ะ ชมพูหวานน้องโรสใบกลมด่างฮับครึ่งเลย350 บาทจ้ะสวยๆต้นนี้กระถาง 5.5 นิ้วนะครับพี่โรสสวยหวานฉ่ำนี่สวยหวานฉ่ำ350จ้ะจัดไปครับผม แม่ฟ้าหลวง มีตัวนี้ต้นหนึ่งครับพี่ขึ้นก่อนแม่ฟ้าหลวง300 บาทต้นที่2ครับพี่สายละมุนเช่นกันสายละมุนเช่นกันนี่เลยจ้ะเดี๋ยวผมขึ้นต่อเนื่องต้น3ไปเลยกันต้นนี้นะครับพี่ต้นนี้นะต้นที่2นะแม่ฟ้าหลวง300 บาทต้นที่2ต้นที่2ครับพี่นี่เลยจ้ะสวยๆเลยด่างสวยๆและขึ้นต้นที่3ต่อเนื่องเลยนี่เลย สายหวานเข้มนี่แม่ฟ้าหลวงจัดจ้านมากครับพี่ต้นนี้ครับพี่300 บาทต้นที่3กระถาง 5.5 นิ้วนะครับพี่นี่จ้ะยกลง8ได้แล้วเช่นกันใหญ่ๆร้นๆ 5.5 เขียวตัดชมพูอันนี้คือหวานเข้มหวานเข้มอันนั้นหวานละมุนอันนี้หวานเข้ม300 บาทต้นที่3ครับพี่แม่ฟ้าหลวงเด้อ หวานก่อนครับผม ปีศาจแดงปีศาจแดงหน้าสวยปีศาจแดงหน้าสวย ยกกันอีกทีครับพี่นี่เลยจ้ะด่างสวยแบบว่าสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครครับพี่ปีศาจแดง300 บาทครับพี่ต้นนี้หลอดใหม่ว่ายังไงหลอดใหม่อ๋อหลอดใหม่คือใบนี้ครับพี่พึ่งกลางพึ่งกลาง300 บาทครับพี่ปีศาจแดงหน้าดำแดงสวยเข้มฟู 5.5 นิ้วร้นร้นครับพี่ร้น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  อันนี้เป็น ก็ยังทรงสวยอยู่นะพี่เนาะเลกาซี่แผงครับพี่อันนี้เลกาซี่แผงที่ผมบอกว่าเป็นใบกลมนะพี่ดูใบเบี้ยใบร่างอยู่ใบกลมบล็อกเลยลุ้นกันต่อไปครับพี่ลุ้นกันต่อไปเนาะนี่เลย ผมชอบทรงใบเขาใบกลมนะพี่เลกาซี่อันนี้แผงใบกลมคือผ่าแผงมาได้ต้นเดียวครับพี่เนาะก็คือผ่าจากแม่เลกาซี่ใบยาวปกตินี่แหละแต่คืออันนี้ผมผ่าได้แผงใบกลมต้นเดียวเดี๋ยวดูกันต่อไปครับพี่ดูกันต่อไปเนาะว่า อนาคตจะกลมอยู่ไหม เดี๋ยวนะผมจะขึ้นเลยนะสีธรรมราชไหมด้านใน เดี๋ยว นี่เลยใบกลมชมพูครับพี่ สีธรรมราชใบกลมบล็อกครับพี่ใบกลมบล็อกนี่เลยกระถาง 5.5 นิ้วสวยๆครับพี่ไม้ใหม่เด้อไม้ใหม่ใบกลมชมพูออกเป็นชมพูเข้มเลยนะพี่ชมพูเข้มหวานสวยเลยใบกลมด้วยต้นนี้ขอ600 บาทครับพี่สีธรรมราชสีธรรมราชต้นนี้สวยๆเลยจากใบใหม่นี่เลย กลางมาแล้วนิดนึงครับพี่ กลมป้ายชมพูเข้มสวยสีธรรมราชจ้า ต้นนี้ครับพี่แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครหันแนวหนึ่งเดียวในจักรวาลหนึ่งเดียวในจักรวาลกระถาง8 นิ้ว8 นิ้วครับพี่หน้าแดงสวยไม้ที่แบบว่า พี่จีนกวาดเกลี้ยงครับพี่ออกนอกนี่เนาะนี่เลยหนึ่งเดียวในจักรวาลอันนี้ไซส์8 นิ้วครับพี่ไซส์ตั้งแม่ไซส์ตั้งแม่ใหญ่ๆเลยล้น8นะล้น8นะพี่ต้นนี้ 2,500 บาทครับผมหนึ่งเดียวในจักรวาลหน้าแดงสวยเข้มต้นใหญ่ล้นกระถาง8 นิ้วสำหรับใครไม่ชอบไม้เล็กยกได้ครับพี่ไม่หนักไม่หนัก 2,500 บาทสวยๆแต่ต้นเล็กผมก็มีนะแต่เป็นกระถาง 5.5 นะพี่ต้นนี้อันหนึ่งเดียวต้นนี้ก็เหมือนกันเนาะ 2,500 พี่สวยๆแล้ว ให้ดูต้นเล็กต้นนี้ก็ไม่เล็กแหละพี่ก็คือไซส์ 5.5 ฟูกำลังฟูกำลังฟูนี่เลยแล้วก็หน้าแดงแล้วเรียบร้อยนี่เลยใบใหม่ล่าสุดใบนี้ส่วนสำหรับหลอดใหม่ไม่ต้องพูดถึงครับพี่แดงออกมาเลยนี่จ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะแดงออกมาเลยครับผมหนึ่งเดียวในจักรวาลต้นนี้ 1,200 บาทกระถาง 5.5 นิ้วกำลังฟูๆครับพี่หลอดใหม่กลางผมบอกเลยว่าแดงแป๊ดแดงแจ๊ดแดงแจ๋แน่นอนจ้ะสวยๆเลยเด้อต้นนี้นี่เลยจ้ะหนึ่งเดียวในจักรวาลพันตรองครับผม 1,200 บาทมาที่ด้านข้างนี้ ศิลาจักรพรรดิครับพี่กระถาง 5.5 นิ้วนี่เลยด่างสวยๆฟอร์มใบ แจ่มๆหลอดไม้กลางแล้วพี่หลอดไม้กลางแล้วด่างหลอดไม้ก็ด่างสวยๆตัวนี้300 บาทครับพี่ศิลาจักรพรรดิครับผมนี่เลยหน้าสวยร้นฟู 5.5 นิ้วครับพี่นี่เลยไม้สวยน่าเก็บอีกหนึ่งต้นนะรูปงานนำเพาะด้วยศิลาจักรพรรดิแนะนำเลยครับผมต้นนี้และต้นนี้ครับผมนี่เลยครับผม หลงเหลืออยู่ได้อย่างไรหนึ่งต้นของสวนมั้งเนี่ยทศกัณฐ์ลงสวนครับพี่ด่างเหลืองแจ่มครับพี่นี่เลยด่างเหลืองเหลืองเดี๋ยวเม็ดสีเขาจะมาตอนโตพี่จะเหมือนแบบว่าทศกัณฐ์บอนเก่าที่เราเล่นกันเนาะแต่เนี่ยคือเป็นทศกัณฐ์ลงสวนเป็นบอนใหม่ที่เป็นทศกัณฐ์เปิดด่างแล้วก็แต่เขาจะกัดเม็ดเหมือน ทศกัณฐ์บอนเก่าเราเนาะ บอกเลยว่าสวยมากตอนนี้ ขอที่400 บาทแล้วกันนะพี่ตอนนี้ทศกัณฐ์ลงสวนกระถาง5.5 นิ้ว 5.5 นิ้ว สุดท้ายได้สุดละของสวนเลยตอนนี้ครับพี่400 บาททศกัณฐ์ ลงสวนสวยๆเลยครับผม ต้นนี้ปีศาจแดงครับพี่ 5.5 นิ้ว สวยร้นฟูใบนี้ half เกินมาหน่อย half เกินมาหน่อยตรงนี้ <laughs> half ครึ่ง half เกิน half เกินแต่ด่างถือว่าด่างเยอะด่างสวยต้นนี้ปีศาจแดงผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งนะต้นนี้300 บาทต้นที่2ครับพี่สวยๆนี่เลย ออกแดดเข้มปัดปีศาจแดงครับผมสวยๆไม้แรสมัยต้นเท่านี้ประมาณ150,000ครับพี่150,000จริงๆตอนนั้นนะคือแบบโอ้โหได้แต่มองจริงนะตอนนี้สวยแล้วครับพี่เรือราคาหลักร้อย300 บาทต้นที่2นะพี่ปีศาจแดงครับพี่นี่เลยจ้ะสวยๆเลยจ้าส่วนต้นนี้ไม้เหลืองมากลับมาไม้เหลืองเรานิดนึงครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าเพชรแสนมณีนะครับผมหน้าสวยๆฟอร์มพุ่งๆครับผม 5.5 นิ้วแตะทอดฟูด่างสวยไม้ใหม่ไม้แรงนะครับผม700 บาทเพชรแสนมณีต้นนี้ครับพี่ยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งแจ่มเก็บได้เก็บครับพี่ต้นนี้เพชรแสนมณีจ้านี่ออกแดดนิดนึงสวยๆเลยครับผม และต้นนี้พุทธคุณครับพี่ใหญ่ร้น 5.5 พร้อมอุ้มลงกระถาง 18 เอาไม่อยู่ผมบอกเลยลง 10 ดีกว่าฟูสวยและโอ้หลอดใหม่หลอดใหม่หลอดใหม่ นี่หลอดใหม่มาแล้วครับพี่สวยบอกเลยไม่ผิดหวังครับพี่ เหลืองสะดือแดงออกมาเลยด่างเหลืองสะดือแดงออกมาเลยต้นนี้สวยๆครับพี่พุทธคุณ 1,000 บาทครับพี่ไซส์สวยต้นใหญ่ ล้นๆครับผมยกลงกระถาง10ได้เลย 1,000 บาทพุทธคุณจ้ะหลอดใหม่จริงๆผมบอกเลยว่า half ครึ่ง half ครึ่งอะได้ half ครึ่งได้ลุ้น half ครึ่งเลยเพราะว่ามาครึ่งหนึ่งนะมาแล้วครึ่งหนึ่งพุทธคุณใหญ่ครับพี่ฝากไว้ด้วยจ้ะและต้นนี้ไม้ใหม่ชื่อว่า สอนพระนารายณ์ครับพี่สอนพระนารายณ์สวยสวยเลยเป็นใบหอกสะโพกใหญ่นะพี่นี่เลยด่างสวยสะใจ half ครึ่งเช่นกันต้นนี้ใบใหม่เพิ่งกลางนี่เลยออกละมุนครับพี่มีชมพูมีเหลืองตัดด้วยนะมีเหลืองแทรกมาด้วยปกติเขาจะด่างชมพูนะพี่เนาะใบนี้มีเหลืองแทรกมาด้วยสอนพระนารายณ์ครับพี่400 บาทต้นที่1ครับผมต้นที่1มีอยู่ด้วยกันตรงนี้2ต้นนะครับสวยๆเลยและสอนพระนารายณ์400 บาทต้นที่2ครับพี่สวยๆเช่นกันจ้ะใบหอกสะโพกใหญ่รอดไปมาแล้วรับประกันความด่างนี้เลยด่างออกมาแล้วครับพี่กลางมาแล้วนิดนึง400 บาทต้นที่2จ้ะสอนพระนารายณ์ ทรงสวยมากนะพี่ต้องบอกเลยว่าทรงประกวดเลยเนี่ย เนาะ คือหันฉากได้แบบว่าสวยงามแทบไม่ต้องค้ำเลยผมบอกเลยถ้าเข้าประกวดนะ ตรงนี้อีกนิดนึงครับพี่ทองหล่อนี่เลยน้องไม่สวยแต่น้องหล่อหน้าสวยเข้มดุดันฟอร์มใหญ่ร้นฟู 5.5 ล้นล้นครับพี่ยก8อุ้ม10ได้เช่นกัน700 บาทต้นที่1ครับพี่ทองหล่อออกแดดหน่อยละกันสวยๆนี่เลยจ้ะ สวยๆ700 บาทต้นที่1ท้องหล่อครับพี่ไม่สวยดิจะบอกสวยๆได้ไงต้องบอกว่าหล่อๆเพราะว่าน้องหล่อน้องชื่อว่าท้องหล่อจะบอกว่าสวยๆไม่ได้ใช่ไหม หล่อๆหล่อ700 บาทต้นที่2ครับพี่ออกแดดสวย half ครึ่งเช่นกันหน้าเข้มมากต้นนี้ครับพี่700 บาทต้นที่2ท้องหล่อด้านข้างครับพี่นี่เลยจ้ะตะแคงแยงข้างกันให้ดูกันเลยทีเดียวเชียวฮะเนี่ยจัดไปครับผมบอนสีสวย2/4บารมีบอนนึกถึงบอนสีสวยนึกถึง2/4บารมีบอนนะครับผม แล้วก็ สำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะพี่เนาะเดี๋ยวฝากไว้ด้วยครับผมเบอร์โทร add ไลน์ด้านล่างนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ